มาแบบเงียบๆครั้งนี้ไม่อยากเป็นข่าวผมก็แปลกใจว่ามันผิดปกติหรือเปล่าเพราะเวลาทุกร้องครั้งมาร้องทุกครั้งนี่ร้องใครให้ยุบพรรคหรือจะให้คุณศรีสุวรรณมักจะนัดพี่ๆพี่พี่น้องนักข่าวมาแต่เมื่อวานไม่ได้นัด เรื่องร้องเรียนที่คุณศรีสุวรรณจรรยาร้องต่อกกตเนี่ยนะครับได้ยุติเรื่องร้องเรียนไปแล้วนั่นหมายความว่าเรื่องที่ร้องเรียนของคุณศรีสุวรรณเนี่ย กรณีที่ผมมาร้องนะครับตกไปละแล้วก็ แล้วก็เชื่อว่าเรื่องอื่นๆที่ร้องก็ตกด้วย ดังนั้นที่คุณศรีสุวรรณมาร้องร้องให้ยุบพรรคหรือคนอื่นที่เป็นนักร้องก็ดีเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ก็ให้ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับการจะใช้สิทธิ์ใดๆเนี่ย ผมยอมรับว่าทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพตามกฎหมายแต่การใช้สิทธิและเสรีภาพเนี่ยคุณต้องตรวจสอบข้อมูลและอย่าทำเพื่อดูเป็นการกลั่นแกล้งเขา นะครับเพราะมันเป็นผลที่ผมดำเนินคดีอย่างคุณศรีสุวรรณ กรณีจะเป็นกรณีตัวอย่าง นะครับให้เห็นว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้วอันนี้ให้ทราบเลยนะครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาให้คุณศรีสุวรรณทราบ ซึ่งทราบว่าจากหนังสือเนี้ยคุณศรีสุวรรณได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้เอง นะครับ มาแบบเงียบๆครั้งนี้ไม่อยากเป็นข่าวผมก็แปลกใจว่ามันผิดปกติหรือเปล่าเพราะเวลาทุกร้องครั้งมาร้องทุกครั้งนี่ร้องใครให้ยุบพรรคหรือจะให้คุณศรีสุวรรณมักจะนัดพี่ๆพี่พี่น้องนักข่าวมาแต่เมื่อวานไม่ได้นัดไม่เป็นไร ก็เป็นเรื่องที่ ได้ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมไปแล้ว กระบวนการก็คือมีการแจ้งข้อกล่าวหาให้กับผู้ต้องหา ตอนนี้คุณศรีสุวรรณเป็นผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จ แล้วก็รู้ว่าไม่ได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะแกล้งให้บุคคลอื่นได้รับโทษทางอาญา นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสามและหนึ่งเจ็ดสี่ นอกจากนี้ก็ประกอบด้วยพระราชบัญญัติ ว่าด้วยพรรคการเมืองเพื่อประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตราหนึ่งศูนย์หนึ่งวรรคหนึ่ง คือ มีบุคคลแจ้งหรือกล่าวหาด้วยข้อความเป็นเท็จต่อพนักงานต่อกกตนั่นเองนะครับก็คือรวมความแล้วเนี่ยกระบวนการต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่าไม่นาน พอผู้ต้องหาให้การปฏิเสธการให้การปฏิเสธเนี่ยก็ถือว่าคุณจะไปต่อสู้ในศาล ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่คุณศรีสุวรรณยังจะต้องมียังต้องได้รับการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับเขาก็มีสิทธิ์ต่อสู้ในศาลอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปพนักงานสอบสวนน่าจะสรุปสำนวนแล้วก็ส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาว่าเห็นควรจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้อง คุณศรีสุวรรณก็ยังมีมีมีสิทธิ์ที่จะขอความเป็นธรรมอยู่นะฮะในชั้นอัยการผมก็พูดในฐานะทนายความ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการนี้ก็จะดำเนินการเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับก็รอติดตาม